สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่รักในการเกษตรทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเช้านี้ผมจะพามาดูคุณนายตื่นสายนะครับที่ว่า ผมปลูกไว้ นิดนึง อันนี้คือ ผมตัดไปแล้วนะครับผม มีอยู่แค่นี้แหละผมก็เลยตัดแยกไปใส่กระถางแล้ว อันนี้ เอาไว้ขายนะครับ สวยงามนะ เดี๋ยวรอให้ ดอกเต็มกว่านี้นิดนึงนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ พอได้ค่ากับข้าวนะ ว่าผมมีอยู่แค่นี้แหละผมก็ ตัดแบ่งออกมานะครับแยกมาปัก ง่ายๆครับ อันนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรคุณนายตื่นสาย กุหลาบผมเริ่มออกดอกแล้วนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เอาลงกระถางนะครับเตรียม เตรียมกระถางไว้แล้ว ยังไม่มีเวลานะครับก็ ใส่ในถุงไปก่อน เรามาดู watercress แดงกันนะครับ วันนี้นี่ชุดนี้ผม เตรียมไปส่งให้ลูกค้าแล้ว นะครับ นี่เลย สาระแหน่ เริ่มนัดลูกค้ามาหลายวันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ได้เวลาจัดส่งสักทีนะครับ อันนี้เป็นผักชีที่เราปลูกไว้รอบที่แล้วนะครับ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งน่าเพิ่งจะเริ่มงอกแล้วผมไม่รู้ว่า คนอื่นเขาใช้เวลานานแค่ไหนนะครับอันนี้ เพิ่งจะเริ่มงอกเอง เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ลองผิดลองถูกกันไป ยังไงก็ฝาก กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ Eye on Me นะเกษตรหน้าบ้านง่ายๆนะครับสำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับไม่มีพื้นที่ในการเพาะปลูกนะครับ